Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีเกมใหม่มารีวิวนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับอืมในธีมของอ่าสามก๊กหรือว่าไม่ใช่ธีมของสามก๊กเกมธีมของนักรบจีนนะชื่อว่า Xuan Yuan Sword เจ็ด นะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้นะครับก็เปิดให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox ไปที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็มี Nintendo Switch ด้วยเกมนี้เป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับท่านผู้ชมนะผมซื้อมาราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเกมนี้ก็มันไม่ได้บอกว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดนะท่านผู้ชมนะคิดว่าจะอาจจะต้องไม่ใช้อ่าไม่ต้องใช้เน็ตในการดาวน์โหลดนะครับนี่นะอืมตัวนี้ก็ข้อดีก็คือสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายต่อทุนแผ่นนะครับเวลาเล่นแล้วเบื่อก็สามารถขายต่อเพื่อนได้หรือว่าให้เพื่อนยืมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับอืม เราจะมาเล่นกับตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ แบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุด สี่ถึงหก ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็อ่าในส่วนของเจ้าตัว ROM ในเครื่องเนี่ยหรือว่าพื้นที่การเก็บจัดเก็บข้อมูลเนี่ยสามสิบสองกิกนะสามารถใส่ micro เอส ดี card สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะตูดชาร์จเป็นแบบ Type C นะท่านผู้ชมนะช่องบนมีช่องใส่เกมการ์ดนะครับแล้วก็ช่องใส่อาร์หูฟัง สามจุดห้า ช่องระบายความร้อนเปิดปิดลดเสียงแล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะอืมเนาะตัวนี้นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับอ่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมือหนึ่งประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมนะมือสองที่ราคามา สามถึงสี่พัน บาทเนาะมาที่นี่เราจะมาแกะกล่องแผ่นนี้กันเลยนะครับลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปกับอ่าลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันเลยนะท่านผู้ชมนะมาคนดูเราจะมาอ่าฉีกแผ่นเล่นกันเลยนะครับน้องๆนะ ปั๊บ นี่พี่ก็เป็นสายเก็บสะสมแผ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า ปั๊บ นี่นะฮะเป็นหน้าตาแผ่นของเขานะครับ นี่นะฮะแกะแกะออกมานะครับตลับนี่มีในส่วนของอ่า manual user ตรงนี้อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เอออันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าบอกปุ่มบอกอะไรนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่แล้วก็บอกข้อมูล info ภายในเกมนะครับอืม เนาะส่วนหยวน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นของเขานะครับตลับเรียกว่าตลับแผ่น นี่ นี่นะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับโอเค นี่นะฮะ อืมอ่าทีนี้เราจะใส่ลงไปในเครื่องกันเลยนะครับ ดูซิว่ามันต้องใช้อ่าในการดาวน์โหลดเกมไหมแต่ผมคิดว่ามันต้องอัปเดต patch นิดหน่อยนะครับอืมเนาะนี่เสียบไปปุ๊บนะครับน่าจะเล่นได้เลยนี่สามารถที่จะ start software ได้เลยนะครับหรือใครจะอัปเดตก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะแต่ของพี่จะทำการ start software นะไม่อัปเดตนะครับนี่เนาะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บนะแต่อัปเดตเนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเกมนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นยกเว้นอัปเดต patch นะครับท่านผู้ชมเป็นเกมเล่นคนเดียวนะฮะ มาแล้วเว้ยนี่ โอเค Domo Studio Present Cat Nest Game Studio ไป อันนี้อันผลิตจาก Unreal Engine นะ โปรแกรมพัฒนาเกม Unreal Engine นะครับ กด skip ได้ โอเค เพิ่มแสงได้ เอาสัก หกสิบ พอนะครับ Confirm Yeah come on baby มาเลยเว้ย มาเลยเว้ยเอาเสียงลงนิดนึง Xuan Yuan Sword เจ็ด very good เดี๋ยวผมขอปรับอ่าอย่างแรกก็คือเป็นในส่วนของ Sound นะครับ Effects ลดเสียงในส่วนของเสียงเพลงลงมาหน่อยนะครับ แต่มันติดลิขสิทธิ์นะฮะ เหลือสัก สามสิบ พอ อ่ะยี่สิบห้าดีกว่าคนดูอ่ะ โอเค แล้วก็ปรับกราฟิกได้ไหม ได้แค่นี้นะครับ เปิดในส่วนของอ่าความละเอียดนะครับ ความละเอียดจอนะ กับในส่วนของอ่า Depth of Field ได้นะครับแค่นั้นแหละนะครับ โอเค เอาเสียงลงมาหน่อยเสียงเพลง โอเค B exit ไปฮะทีนี้ New Game ครับ อันนี้เป็นหน้าตา interface นะ เราจะเลือก Easy นะครับ เวลาเราเล่น หน้าตา interface นี้ได้ หกสิบ เฟรมนะครับ Any many body boom is fine and in the moon with the guy in the moon and I get a boom รอมันครับ รอมันโหลดนะตอนนี้ เย่ รอมันโหลดนะครับ อ่า นี่เป็นในส่วนของ cutscene นะท่านผู้ชมนะ เราจะดูก็ได้นะครับ หรือไม่ดูก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะสำหรับผมนี่จะไม่ดูนะครับ เราก็เริ่มเล่นได้เลยนะ นี่ โอเค โอ้ ตัวเกมนั้นได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตากราฟิกของเขานะครับ เดินลงไปก่อนนี่มันมีไกด์บอกนะให้เราเดินไปจุดไหนนะ เปิดตัวไปก่อนนะครับ Interact very good ไปต่อสู้กับหมาป่าอย่างนั้นเหรอ เอาดาบออกมายังไง เดี๋ยวเมื่อกี้นี่มันบอกเราอยู่เอาดาบออกมายังไงวะ เดี๋ยวกด L กัน กด L กันนะครับ อ๋อ กด R ฟัน โอเค อืม อือ very good man ซับเป็นซับภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมนะ เป็นซับภาษาอังกฤษนะครับ โยชิเดะซะ skip เลยนะครับอันนี้ ไปครับ นึกถึงไอ้เกมนั้นเลยอ่ะ Fate Stay Night อ่ะ
赵小子，你来的正好。
โอเค skip ครับ นี่คืออะไรวะ อ๋อหลบ
赵小子，你当心！
หรืออะไรหรือปีน
不要紧，我行的。
ว้าว
小心点啊！没事，在下边等着吧。
โอเค นี่มาเอาเอาล่มให้เด็ก เอาล้มนั่นน่ะ
小心！没事没事。
โอเค skip ครับ เดินไปก่อนนะฮะตอนนี้เป็นเกมแบบว่าแนวเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะตามเล่นตาม quest อะไรพวกเนี้ยนะครับเหมือนแนวแบบ Final Fantasy นะแต่เป็นแบบ Final Fantasy จีนนะคนดู <laughs> โอเคเป็นแอคชั่นผจญภัยนะเกมนี้แต่เกมนี้จริงๆมันเปิดมานานแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจะให้มาอ่า port ลงมาให้เล่นบน Nintendo Switch ได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไอ้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
昭儿，你先照看香儿一会儿。
โอเค
那
ไปทีนี้ ไปฮะอุ้มหลานไปเดินไปก่อนนะครับโอเคสกอร์ skip ครับตอนนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมันมีพวกนั้นมาบุกแน่นอนเลยนะคุณดูนะนี่เห็นไหมอุ้มหนีก่อนเหมือนจะมีแบบการบุกเกิดขึ้นนะครับในวังนะในเมืองมันบอกให้หลบหนีนี่เห็นไหมหลบหนีมาแล้ว <coughs> ไฟมงไฟไหม้เลยตอนนี้ไป แบบนี้ออกมานะครับ เฮ้ย เจอกับตะลุงนี่ โอเค นี่ skip แล้วไอ้ไอ้ไม่ใช่ skip ไอ้ cutscene แล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ มาแล้ว โอเค skip ต่อครับ เหมือนโดนบุกกับคนดู นี่มันอยู่ในช่วง cutscene อยู่นะท่านผู้ชมนะ ไป skip ครับนี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมโคตรเท่โคตรอันตราย นี่เราขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปคู่กับแผ่นก่อนอืม แชะ <laughs> เอาไว้ไปทำหน้าปกนะครับ หน้าปกเกม ไปเรา ไปเดินไปนะครับ ตามจุดนะฮะ นี่รันได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เฟรมนะเกมนี้
香儿，
เหมือนเราเลี้ยงน้องอยู่หรือเปล่าใช่ไหม เออเลี้ยงน้องอยู่ไอ้ผู้หญิงที่เราอุ้มมาตอนนั้นน่ะ คือตอนเด็กนะเนี่ยตัวเนี้ย
那是一棵开满白花
ส่วนเรานี่คือผู้ชายตอนโตนะ
生长在西阴街的一角。哇，好高啊！红儿决定要爬上去看。
อ่ามีคุยนะเหมือนเหมือนเหมือนแนว
他看到了东升月亮，
The Witcher บวกกับ Final Fantasy พูดอย่างงี้
家橙红色的
The <laughs> Witcher จีน Final Fantasy จีน
好像半个长安城。
คล้ายๆกัน
月亮好像一颗团子，又
แต่บอกว่าจีนกระหลัวไม่ได้นะคุณดูนะเพราะเขาทำเกมออกมาแบบเออ
红儿边爬一边高，最后爬。
ใช้ได้อยู่
然后呢？
ไปทีนี้ มามาคุยกับทหารนะครับ
你可算好。
Very good เฮ้ย มีให้ถ่ายถ่ายภาพอีกแล้ว ขอถ่ายภาพอีกนิดนึงคนดู โอเค ไปฮะ ตอนนี้ เปิดประตูนะครับ เสียดายเนาะเกมนี้มีแต่ภาษา อ่าภาษาอังกฤษเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ gameplay โอเค อืม control sound โหลดนี่โหลดเกม manual ไม่มีให้ปรับนะ
这山上真有妖魔？
กด B เป็น dash นะ
山里一直都有一些山精野怪的，只是之前和我们井水不犯河水，
X คืออะไร B เป็น dash นะครับซ้ายขวานี่ใช้ยานะ
多年来倒是相安无事。
R นี่ฟัน
那妖魔是从何时开始变多的？唉，几日前山里传来巨响，
L นี่กันนะครับ X น่าจะกดใช้ยานะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเลื่อนได้นะเห็นไหม
纷纷逃窜。后来进山发现了奇怪的破坏痕迹，
โอเคมีทหารตามมานะครับ
连掩壁都被击碎了。老猎户们都说
เดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนกับทหารหรือเปล่าเราพูดแบบชิวๆได้เลย
这是大妖作祟，让我们暂时不要进山。有人见到那大妖吗？呃，或许有吧。嗯，几个年轻人不信邪，
นี่ไปฮะ
结伴进山打猎，就没有回来了。此后，再没人敢进山。
โอเคมาแล้วนะครับจุดนี้ ทำการเปิดเข้าไปนะครับ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น
大人，这就是大妖作祟的痕迹。
จุดนี้นะครับ ว้าววิภาพสวยดีนะเนี่ยคนดูบอกเลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยยืนอยู่กับพวกทหารเลยนะเนี่ย เอาว่าโอ้ เอาว่าขอถ่ายรูปอีกอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งคนดู <laughs> ไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะครับเอาแต่ถ่ายรูป ไป follow the mark นะไปตาม mark นะ ดู locate ใช้เอ้ดูดู locate guide
到了。
นี่มาถึงแล้วนะฮะ skip เลยนะครับ
你们几个
โอเค
搜查附近，
เหมือนเราจะมาบุกหมู่บ้านนี้หรือเปล่าวะ
其他人跟我来。
อ๋อเกาะขึ้นไปนะครับคนดู มามาตามแกะรอยนะครับแคมป์ไฟโอเค อะไรวะ อ๋อไปตามจุดนะครับ
这妖魔速度好快，
ถ้าเล่นบนคอมอะไรพวกนี้นี่ภาพสวยจัดเลยนะผมบอกเลย
之前进山的那些人，
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ Nintendo Switch สองเนี่ยมีโอกาสที่ปีหน้าจะออกนะปีสองพันยี่สิบห้านะครับ
一定是凶多吉少。村子吧。
โอเคนี่คืออะไรนี่อ๋อท่าเหรอโอ้มีให้อัปเกรดท่าด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเค ไปตามจุดอุ้ยเจอหมาป่า นี่นี่นี่กด B เป็นอ่า dash หลบนะท่านผู้ชมนะนี่ B B เป็น dash หลบ สวย สับสับยาวๆฮะ ไปมุมไหนวะไปจุดไหนวะดูเดินดูรอบๆก่อนนะครับโอเคน่าจะเป็นจุดนี้นะที่ให้เรากระโดดนะครับ ทำได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะอันนี้ ใส่ทองก็คิดข้าโมดีไฟฉันตันมาเท่าไหร่เธอคงไม่ใจร้าย จากใจโอ้ย อุ้ยเกือบนึกว่าจะตายลงมาอย่างแรง อ๋อล็อกตรงนี้ล็อกนะครับล็อกล็อกเป้า อือ สวย อ๋อกด แซด อาร์ เป็นใช้ใช้พลังปานได้นะ ล็อกใหม่ครับ นี่สวยติดมือ อุ้ยนี่ เอาสิ นี่ล็อกลงไปในนี้นะครับเวลาเราเล็งจะล็อกเป้านะเวลาเราตี โดดขึ้นไปครับ เกาะกระโดดขึ้นไปอีก โอเค very nice man เฮ้โคตรตรึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย เอาอ่ะเอาอ่ะ
怎么回事？
มาแล้วฮะ
子虚，别走！
อืม โอเคอันนี้คืออะไรวะอ๋อ save save slot ตรงนี้เหรอ โอเค อันนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านนะฮะท่านผู้ชม โอ้ จะอยู่หรือตาย อ้าว
放你走，
มีปีศาจลงมานะพอดูจับน้องเรา
牺牲一人，换取其他人的安全。
อืม
绑起来。是。
เรามาช่วยน้องเราไว้หรือเปล่าโอเคเอาเข้าไปนอนก่อน หรือตายไหมเนี่ยไม่รู้ ที่จริงเราควรดูนะคัตซีนอะไรพวกเนี้ย
天下 K。
เฮ้ย
人呢？
มา
香儿，没事的，
ไปฮะ
阿兄一定会把你救回来，不计代价。
เดินอุ้มมาส่งก่อนนะครับตอนนี้ สคริปต์
借物代形，借用天书之力。
โอ้เหมือนเราจะมาทำพิธีหรือเปล่า น้องเราตุยแน่เลยนะคุณดู โอ้มีให้ใช้ มีให้เล่น puzzle อะไรพวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยว ได้ป่าวะตรงนี้ คืออะไรอ่ะ สวิตช์อ๋อ โอเค อ๋อ หมุนหมุน โอเค มาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้มันตรงนะครับ โอเค จุดต่อไปครับ ทีนี้ อืม มันต้องหมุนไปให้แบบเข้าล็อกให้ได้นะคุณดูนะ เดี๋ยว ผมหมุนกลับก่อน โอเค เฮ้ย เนี่ยต้องหมุนไอ้เนี่ยมาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ตรงล็อกว่ะ แป๊บนึงผมเอาตัวถอยขึ้นไปก่อน โอเค เดี๋ยว ผมต้องหมุนจากด้านในนะคนดูนะ อืม สำรวจดูก่อน โอเค ตรงนี้ได้ นี่ ไม่ได้วะเฮ้ย โอ้ puzzle ยากอยู่นะคนดูนะ เออ อันนี้ก็ต้องไปฝึกเอานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม Xuan Yuan นะท่านผู้ชมนะ Xuan Yuan Sword เจ็ด นะท่านผู้ชมนะ ก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ลิงก์เครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเช่นเดียวกันนะมือหนึ่งอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับท่านผู้ชมนะมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเราไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า